ช่วยสแปมอยู่
อ้าว
เอาสักนัดเลยห่า
บึง
500 บึ้มเรียบร้อย
3,000ระเบิดเรียบร้อย
私たちの艦隊が優勢だな。霧も甘く見られたものだ。
ใครสั่งสอนให้เลี้ยวอัดไอเลี้ยวเปิดกราบให้ตอนยามาโตะยิงวะ
เดี๋ยวมันจะเด้ง
<laughs> นี่ก็เหมือนกันในอาราบามาเปิดกราบให้ยามาโตะแก
โอ
โอ้ย
้
<laughs> วาบวาบวาบ
ตกลงมัน nerf จริงไหมเนี่ย
ปืนมันจ่อโหดเว้ยแต่ที่มันแย่ก็ไอ้นั่นแหละ พวกเอ
ความสามารถในการ เราเรียกว่าอะไร
เอาตัวรอดอะ พวกต่อต้านจากพวกเออะยากไม่ค่อยมีเลย โอ้ย
อ๋อไอเครื่องบินหย่อนเฮียนี่มันจะไม่ spot มันจะไม่ spot เรือพิฆาตเว้ย ไอเครื่องบินโปรยอ่ะ
อ่าฮะ
เออมันจะไม่ spot เรือพิฆาต
กู มันยิงกูได้ไงเนี่ย อุ้ย14,000ไม่12,000
戦闘機が帰投。
เอาอีกแล้วไอ้แม่งเปิดกาบอัดหน้ายามาโตะเนี่ยมึงโดน
ยิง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 ฮาเลมไม่หน่อยยิงถึงปะ
ฮาเลมเหรอถึงอยู่ได้อยู่ ระยะยิงกูไกลมาก
สแปมแม่งอยู่เนี่ยไฟไหม้แล้ว
กูแทงเรือประจันบานให้อยู่เพื่อนยิงไป กูแทงเอง4,000 4,000
เรือบรรทุกมัน
เฮ้ยแต่ปืนเป็นเจาะโหดนะกูชอบเอ้ยปืนเป็นเจาะโหดดีว่ะ
ยิงเข้าแน่ๆใช่ปะถ้ายิงถูกจุดอะ
ใส่ ปรับแต่งปืนแม่นด้วยไงมันไม่ให้ปืนลูกซองอ่ะ
อ๋อใส่รวบมาใช่ไหม
เออมันเลยเจาะดี
<laughs> เปิดลูกสอง
<laughs> ฝรั่งเศสมันควรใส่นะเว้ยจริงๆนะเว้ย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นปืนลูกซอง
ห่วยยิงเครื่องบินไป16,000ตกอยู่5ลำสัตว์ tier 8จริงเวะเนี่ย ฮาเลมไปไหนแล้ววะกูไล่แม่งก่อน
โอ้โหหลบได้ เรียบร้อยแตก
私たちの艦隊が優勢だな。
อ๋อมันของฮาเลมไอ้เครื่องบินโปรยอ่ะ
霧も甘く見られたものだ。
เออมัน tier 9ป่ะ หรือ tier 10ป่ะ tier 9
tier 8เอง
อ๋อ tier 8เหรอ
tier 8
แต่มันทิ้งระเบิดเยอะมากเนาะ
援護射撃を頼む。
เป็นแม่งโปรยแบบ
แต่เอยามาโตะนี่กูหวังพึ่งไม่ได้อะ
เรื่องเพื่อนเอาแล้วกัน
全艦、索敵範囲。
ปืนมันโหดขนาดนั้นในเฮียมันจะให้เอมันโหดอีกเหรอ
<laughs> ปืนมันใหญ่นะ ตั้ง460
全艦、目標に攻撃を
ไอ้เครื่องบินมันกี่เอ้ยมันใช่กี่รอบเนี่ยกูถามจริง
กูไม่รู้เหมือนกันว่ามันกดมากี่รอบ
ไอ้ยเห็นมันปล่อยมาสี่แล้วนะ ใช่ป่ะ
กดได้กี่รอบวะ
全艦。
หรือว่ามันปล่อยได้เลยจนกว่าเครื่องบินจะหมดวะ
โอ้โหวะ ขับหาเรือมอยู่เนี่ยเออเจอละ
<laughs> เครื่องบินกูยิงไม่ร่วงเลยอะ
นะสปอร์ตแม่งต่ำชิบหาย โอ้หาเรือทุกคน
ไม่โดนอ่ะ เฮ้ยมอสควาเฮ้ยไม่ได้ตอนนี้กูต้องเดี๋ยวกูต้องเก็บก่อนไม่งั้นมึงโดนมึง
เพื่อนมีตั้งกี่ลำ เอาเลยเอาเฮียนี่ก่อน
霧の艦隊
โดนเรดาร์แม่งไอ้สัตว์
援護射撃を任せた。
เดี๋ยวกูจัดให้
เดี๋ยวสปอร์ตให้ โยชิโนะ
กูบอกกี่รอบแล้วใครมึงสั่งสอนให้เปิดกาบใส่ยามาโตะฮ่า
เฟียว
5,000
ขอบคุณครับทะลุ
เธอทะลุ4 เมตรเลย <laughs> สัตว์เอ้ย
เนี่ยติกอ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 
เอ้ยเรือมันมีเอ้ยเรือมันมีนี่ใช่ป่ะมันมีตอใช่ป่ะ
มีบอกไม่รู้ไม่ชัวร์
ก็มี ไม่เสียเข้าไปดีกว่ากดเลยได้ละ
โอ้ยเฮ้ย20 วิเฮียกูอยู่หลังเกาะ มันเปิดกราฟใส่กูเนี่ย แป๊บแม่งอยู่
戦闘機を発艦させる。
โอ้ยเฮีย AP เฮียน่าจะ2,000โคตรกระจอกเลยสัตว์
うん、戦場に火災が発生。
เฮ้ยมันนานยังวะกี่วิ
消火を任せる。
นานนะไอ้นานอยู่
วะเนี่ย
มอสความัน
บัฟมา
สายวิจัยป่ะวะไม่ชัวร์
ใช่ใช่ เดี๋ยวเหลืออยู่2,000ยังศพยิงกูใหญ่
โอ้แตกซะก่อน
รอ
เอ้ยฮาเลมยังยิงไม่แตกเหรอ
優先攻撃目標を指定する。
เออ บอกกูไม่รอดแล้วว่ะ เครื่องบินแม่ง spot กูเนี่ย โอชิโนะยิงกูเนี่ย โอ้โดนยิงสองฝั่งเลย จะเหลือ800
大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。
ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย อ่า ชนะอยู่ดี
ไม่แน่
เอ๊ะมันแพ้แล้วฝั่งนี้มันแตกขนาดเนี้ย ได้แต่หนีอย่างเดียวแล้ว
เรือต้องบินมันเอ้ยกูว่าโยชิโนะน่าอยู่ใกล้ๆเรือลูกบินว่ะ
มัน spot ให้
เว้ยเรายิงฮาเลมไม่โดนเลย
ดิฟเก่งว่ะ ขอบ map เนี่ยนะ มันอยู่ขอบ map มันยังยิงกันไม่โดนอีกเหรอ ขอบ map นี่ยิงอย่างง่าย เดี๋ยวยิงโดนแล้วมันไม่ตายครับไม่รู้
わかった。
ไฟไหม้นะ ไฟไหม้2 จุดอะไร ตูมอ้าวเพื่อนไอ้จัด อิสมาร์ค
เปิดกราฟให้กูก็ซวยดิ
戦闘機を転換させる。
คิเซเดล
敵巡洋艦を沈めた。出来の悪い艦艇だ。
จอดเลยเหรอ โอ้เอช่างโหดเหี้ยม
うん、戦場に火災が発生。
<laughs>
消火を任せる。
ไม่ไหวเลย
คือถ้าไม่มีเครื่องบิน fighter นี่คือแย่
大丈夫だ。
ไป
ナノマテリアルによる修復が完了した。
ต้องโดน
โดนปะวะเลี้ยวนิดนึง ไม่ไร
เดียวอ่ะโดนเม็ดหนึ่งปะ
6,000 2 เมตร
โอ้ย
เอ้ยโอ้ยบีบีอยู่ฝั่งนี้กูหันหัวเรือหาบีบีกูยิงเรือแล้วตะเวนเอา
勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。
ยิงแรกกันเร็วจันบานเยชิโนะ ไอ เล็งดักหน้าอีกหน่อยนึงแม่งเร่งความเร็วแล้ว
อ่ะฮะดักไว้อยู่ โอ้ ซีบี
17 กิโล ไกลยิงยากนิดนึง มันหันหัวมาเหรอ
左舷から魚雷が接近。
โดนไหม สักนัดไป
คิสเดล
จม ไม่รอดแล้วไอ้สัตว์โอม
私たちの艦隊が優勢だな。霧も甘く見られたものだ。
ใครคิดอะไรดีๆวะกูเองอะดีๆ
เขาบินมันอยู่แถวเนี้ย
อ๋อเล็ก ศัตรูสินะ ภาษาอังกฤษสิวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพอโอ้โหใส่ลายพรางแล้วโหดเหี้ยม
ทำไมมันมากรเล่นแล้วเหมือนเหล็กลอยน้ำเลยวะ
เออ กูพอโอ้โหกูเล่นเองกูยิงกระจายเลย ชนะแล้ว ได้มา
ควยขาดทุนไอ้สัตว์
กูได้มา 301,000อ่ะ แต่ได้ EP มา4ได้ EP มา4,000คีซีเดลโดนไป3นัด
โอ้ยขาดทุนได้ไงวะเนี่ย
ค่าซ่อมเท่าไหร่วะโอ้โหสกอร์ที่1เลยเหรออีเค